ตัวโตครับ เอฟ ซี ครับ กินกุ้งนึ่งซะหน่อยกับหมึก นึ่งใส่กันไปเลย ใบมะกรูดครับ ทำกินก็ต้องทำดีๆ ทำให้สวยด้วย เอฟ ซี จัดไป เดี๋ยว รอดูตอน เปิดฝาหม้ออีกที เอฟ ซี ทั้งกุ้งทั้งหมึกจะสุดยอดแค่ไหนครับ นี่ฮะ เอฟ ซี บทสรุปครับลงตัวแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกินกับ นึ่งกุ้งแล้วก็หมึกครับ เอฟ ซี สุดยอดมาก ก็โอเค เอฟ ซี หลังจากที่เราตำน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วกุ้งเราก็ นึ่งไว้รอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า หน้าตาสีสันจะเป็นยังไงครับสำหรับกุ้งแล้วก็เจ้าหมึกที่เราเตรียมไว้นะครับ นึ่งไว้รอนะครับ มาชมพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ perfect แล้วก็น่าทานมากครับ โอเคครับพร้อมแล้วผมถอดปลั๊กเลย นี่สำหรับเมนู พาแรง คนอีสานไกลถิ่น เอฟ ซี แล้วก็นี่ฮะ สุดยอดครับ เจ้าซีฟู้ดรสเด็ด สูตรช่องคนอีสานไกลถิ่นครับ อื้อหือสุดยอดจริงๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันครับตอนรับประทานอาหารครับ เอฟ ซี เจอกันครับ